ดีอะมึงก็ดีอะ มึงก็ดีอะ
เยี่ยที่หาเรื่องให้กูโดนประนามเลย
มึงก็ดีอะ
เอามาดิเอามาดิยา
มึงเดินไปถามเขาดิว่าดีป่ะมึงถามเขาดิว่าดีป่ะ
แจ็คลองไปเช็คที่อู่ดูครับว่าแต่งเครื่องกับเกียรติเต็มไหม
ดีหรือเปล่าครับเนี่ย
อะไรนะ
ทะเบียน
อะไรดี
ดีไหมครับ
R L I 421
หมายถึงใคร
R L I
คุณนะครับอัธยาศัยดีหรือเปล่า
เอาครับดีครับ
ใจดีไหมครับ
R L I 421
มึงถามอีกคนนึงอีกคนน่าจะมึนมึงถามดิว่าดีป่ะให้จุกมึงถามอีกคนนึง
แล้วคุณดีหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
คุณน่ะดีไหมครับ
ดีค่ะ
ใช่เหรอครับหมายถึงอะไรครับดีๆอ่ะ
เนิร์กอยู่ไหนเนิร์ก
ถามเขาดิว่า DC มีจุดไหมครับมีจุดไหมมีจุดไหม
พี่ออกไปแล้วเหรอพี่ว่า
จุดไหม
ออกแล้ว
แป๊บนึงเนิร์
จุดกับผมไหม
อยู่ในคุก
ได้ใบก็เป็นแจ็คกี้นะครับไม่ใช่ใบผมนะ
มันกูเก็บลำโพงไป
ม่วงอยู่ไหนม่วงไปรับ
หน้าคุก
ดีป่ะมึงว่าดีป่ะไอ้จุกมึงไปดูดิดีป่ะ
ไม่รู้
มึงก็ไปดูสิสัตว์
ดูเหี้ยอะไรมึงแจ็ค
ไม่ได้
กูส่องทีไงไอ้เหี้ยพอแล้วแจ็คเอ้ยนิสัยเก่าไอ้
ไอ้เหี้ยบอย
ไอเจเจอกระลาดกลางเลยก็ได้
มึงจะมาเอารถได้ยังไอ้เหี้ยบอยนี่ ไอ้เหี้ยบอยมันหลับหรือเปล่าวะ ไอ้จุกไปถามดิมึงปั่นดิแบบดีจริงไหมครับมึงถามดิดิไปดิ
มึงไม่มียาเหรอแจ็ค
ไม่มีเราเดี๋ยวเราจะลงจะจอดมา
ถูกรถนี่คันเท่าไหร่เดี๋ยวโคตรดี
เราจะถึงแล้วครับ
เป็นแฝดกันเหรอครับ
ไอ้เจ็ด
ไม่ได้
เจ็ด ไอ้เจ็ด
ว่าไงว่า
แฝดกันเหรอครับ
ตัดมารับหน่อย
ไหน
มาโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรบ้างครับเนี่ยแฝดอ่ะ
รถเหรอมึงอ่ะ
คนนู้น
ได้ไงอะกูนั่ง
เอามานั่งโรงพยาบาลไอ้ม่วงมากระดาษเลย
คนนี้คนซ้ายชื่อข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
กระดาษกลางนะ
แล้วคุณชื่อข้าวอะไรครับ
ไอ้กอดแป๊บ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
สวยค่ะ
อะไรนะ
ไอ้กูมาแล้ว
เขาสวย
สวย
ไงหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
สวย
มีสุดดำแก่ๆมาถามเลย
ดีทั้งคู่เลยไหมครับเนี่ย
พี่โอมอยู่ไหนเนี่ย
ทั้งคู่ค่ะ
ใช่เหรอครับรับรองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะรับรองค่ะ
รับรองจริงหรือเปล่าดีจริงหรือเปล่าครับ
จริงค่ะเด็ดทั้งคู่ด้วย
วินเราไปพร้อมไม่เนี่ยพี่จะถึงเลเบลแล้วเนี่ย
หมายถึงอะไรครับเด็ดอ่ะ
บอยรถ
ใครรถบ้างมารับผมได้ไหมผมอยู่หน้าคุกอะ
บอยรถ บอยรถอีโวสีขาวจอดอยู่อะมึงเห็นปะ
อยู่ไหนวะเพื่อน
หน้าเลเบลอะ
ไม่กูเอาโทรรถมาขายแล้วเพื่อน ขายได้อยู่
ใครไม่มีรถมาเลเบลมาเอารถอีโวไปดิ
ใช้ได้ปะแจ็คเดี๋ยวพี่จะไปช่วยขายด้วยกัน
นี่อะไรกันเหรอครับ
ได้มาเลย
ช่วยเหลือประชาชนค่ะ
อ๋อแบบว่าคุยลงมาลงหัวมาคุยกัน ใช่เหรอครับ
มา
แบบว่า
มึงต้องบอกเขานะจุกว่าถ้าดีจริงอ่ะต้องไม่มีแฟนนะบอกเขาดิ
ถ้าดีจริงต้องไม่มีแฟน
เดี๋ยวกูไปไหลม่วงนะไอ้ก๊อต ไปขายยา เอาเปลี่ยนเกงก่อนก็ได้
แสดงว่ามีละ
โอเค เนี่ยแล้วเขาจะเอากูไปประนามอีกแล้วไอ้เหี้ย
แจ็คอยู่ไหนพี่อยู่หน้าตู้
นี่ครับเนี่ยรถอีโวขาวเนี่ยข้างหลังอ่ะ
โอเค
เอายามาเอามายามาเต็มตัวเลยจุกไปเอายามาดิ
แจ็คนี่
เจ็ด
ร้านเสื้อผ้าเพื่อน
60ผม
เอามาเปลี่ยนเกง
รอกระลากลาง
รอเลย
เอ้ย358
เดี๋ยวไป
359เว้ย
มีกี่อันแจ็คมีกี่อันเนี่ย
จอร์จเดี๋ยวมึงมารับกูขายยาด้วย
เอ้ยเอามาเดี๋ยว
เนี่ยนะ
มา11อันของผมอ่ะ359
เอ้ยใครไม่มียามาเอายาที่เลเบลดิ
แจ็คมีอัน
ไม่มีแล้วครับลงละ ผิดคนหรือเปล่า
เฮ้ยเอาผิดคนเอาขอโคเคนหนะครับเลข429ครับ คุณพี่ครับ
ก็ไปไหนแล้ววะ
เติมน้ำมันครับ
ตัวสนามบินมาขายได้นะไม่มีคนเลย
ไปขายยาไหมอ่ะ
ต้องขายพี่ต้องขายต้องขายต้องขาย
ขอโคเคนหนะครับพอดีกีบให้ผิด
มีอะไรไหมพี่ดู
มีสี่ประตู
ผมไปด้วยทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ครับเลข429
ไอ้นี่ไม่ได้แล้วเหรอตรงสนามบินน่ะ
หนูเปิด
ล่าง
หนูนึกว่าหนูได้วะ
บินล่างมันจุดมันไอ้นี่นะต้องขยับไปนิดนึงขยับไปนิดนึง
เออ ว่าแม่งอยู่ห่างไกลเมือง
มันไกลไปอ่ะแบบมันไกลเกิน ขยับไปนิดนึงอ่ะมันมีจุดที่ขายได้อยู่
มีผ่อนอะไรบ้างนะครับ
เออมีผ่อน
ตลาดกลาง
บัตรดีสกินค่ะ
แล้วเสียงสั่นทำไมครับเนี่ย
ล็อกรถทำไม
เปล่าค่ะเพิ่ง ขับค่ะ
ผมรอเรเบลนะพี่
ล็อกรถทำไมดู
ผมอยู่เลเวล
หนึ่งถุงนะในตัวกูอะ
คันนี้ใช่ไหมแจ็คคันขาวนี่ใช่ไหม
ใช่ครับเอาไปเลย
โอเคครับ
เขาให้มึงมาเหรอคนนั้นนะ
ใช่เขาให้ผม
คนละถุงคนละถุง
บอกว่าโดเนทให้
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครให้พี่เอ็กซ์ป่ะคันนี้สีเดียวพี่เอ็กซ์เลยเนี่ย
ตะปูนไง
ไปลองซ้ายขวาซ้ายขวา
อะไรนะ
อ้าวมึงมียาป่ะน่ะก๊อต
กูให้ยางไปแล้วกูไม่มีตอนเนี้ย
ว่าดีปะ
ส่วนพี่ใครรถว่างมารับผมเรเบลหน่อยดิพี่
ไอ้เนี่ยมึงเนี่ยตามึงบอกตาจอดิตาจออยู่เลเบลอ่ะอยู่คนเดียวด้วย
ตาจอรถนั่งสองพี่
นี่เดี๋ยวผมมีรถเบิกซีอยู่คันหนึ่ง
เราเพียนดูอ่ะเพียนดูต้องรอ
คันหนึ่ง คันนี้ไปเดี๋ยวรถซีไป
ขอลุมขายยาเลยรัว
กลัวเดินมากลัว
ใช่ไหมเนี่ย
แต่มันไม่ใช่เขาอยู่แล้วที่มาดีที่มาดีแดกต้มตำในห้องคนเดียวอ่ะแอบแซบคนเดียวแล้วไม่แบ่งพี่โนไอ้บอยอ่ะนี่เรื่องจริงป่ะ ไอ้มาดีอันนี้เรื่องจริงไหมกูถามเนี่ย แปลว่ามึงเงียบแปลว่าเรื่องจริงไอ้เหี้ยมาดีสัตว์
เปิดอีกรอบนึงได้พี่เปิดอีกรอบนึงได้พี่คันนี้ไปขายยาเขาพี่ดู
เยี่ยมาดีทรงเหมยแล้วดูดิ
รถว่างหนึ่งอ่ะ
เหม่อ
รอพี่อยู่นะพี่ผมรอพี่อยู่เลเวล
ต้องเหม่อเหรอไอ้มาดีไม่กูว่ามันออกไปซื้อส้มตำไม่ได้บอย
ไม่แน่ไม่แน่
ออกไปซื้อส้มตำแล้วแอบ
แมนไลแมนเพื่อนไลแมนไลแมน เอาใส่แคปเอาพี่
เหลาอ่ะเหลาอ่ะเหลาทะเลด้วยตอนเนี้ย
เอาเหลาเหลาอ่ะ เยอะมันก็ได้เพื่อนช่วงนี้จัดฟันมา
ไม่แบ่งจริงใช่ป่ะรอบนั้นนะที่บอกอ่ะ
เยอะมันก็ได้เพื่อนเก็บฟัน
แอบแซ่บอ่ะแอบคั่วจานอ่ะ
มึงว่ามาเรียนจานเลยวะ
รออะไรอ่ะ
เลียยันจาน
ปลาร้าแซ่บๆอ่ะเนาะปลาร้าแซ่บๆ
ไม่ได้ยา
เยี่ยบอยดัดฟันเหรอวะมึงดัดสันดานได้วะก่อนเนี่ยอย่างอื่นอะ ฮะเยี่ยหลังอาน
ตอนพี่ตัวเล็กกูว่าโคตรหล่อนะพี่ตัว
ไม่มึงดัดสันดานยังก่อนเดี๋ยวมึงดัดฟันหน่อยบอย
เฮ้ยเพื่อนเราไม่ต้องดัดแล้วเพื่อน
แรงมาก
นี่ดัดหันไปกลับไปดัดฟันไม่มีใครมองแล้วเพื่อนโทษทีวะ
มึงเดินไปน่ะ
อะไรนะจุก
บอกมึงหล่อโดยต้องตัดฟันได้ฟัน
จริงจริงจริงเพื่อนจริงไอ้ที่มึงพูดนี่
ฟันเหลืองว่างเวลามีฟันเหลือง
กูขอเตะฟันกูขอเตะเขี้ยวยิงได้ไหมล่ะฟันเรียงสวยอ่ะ
พวกควยวะเฮียจุก
ก็ได้ดิก็ได้ดิก็มาดิมึงก็มาเตะดิไอ้เหี้ย
อย่ารับงานอย่ารับงาน
คืออีก
มึงให้เยี่ยเวกไก่เยี่ยไปมาขายยาดิจัดไอ้เยี่ยขับรถเป็นปะวะ
นี่นะครับไอ้เหี้ยเจ็ดนะครับบอกเขาว่าเป็นลูกเจ้าของร้านทองนะครับ บอกว่าแบบว่าฟันตัวเองทองนะ
ป่าเด้ไอ้เหี้ยยาว
หลอกเขาว่าเป็นลูกเจ้าของร้านทอง
แจ็คอยู่ไหนพี่แจ็ค
บอกว่าเอาคำเปลวเอาคำเปลวมาเรียก
ไม่ได้เสีย
เหี้ย
ไม่ได้เสีย
รับการจะรับการเหี้ยสัตว์เหี้ยสัตว์เหี้ยสัตว์
ไม่ได้เสีย
ไม่ได้ยินอะไรเลยตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรเลย
กูจะไม่ซื้ออะไรมาแดกกับ
พี่ไม่มียาปะ
คนเดียวแล้วมึง
มีครับ อยู่
ไม่ได้เสีย
เรามียาวะ
พี่ผมแวะขายอยู่แป๊บ
ใครอยู่เลเวลมียาบ้างปะ
ขอพี่
ไอ้เหี้ยจุกกดพร้อมกูทำไอ้สัตว์
เมื่อกี้เจ้าไม่บอกรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปขาย
ไหนนะพี่ขออีกทีนึง
มึงว่าเฮียเจมส์ทำทรงปะในเนี้ยเอาทุกคนอะถามจริง
เกตผมเหลืออยู่50ใบเนี่ย
ไอ้จุกทำทรงจัด
เดี๋ยวเข้าไปเรียน
เขาด่ามึงมึงไม่ต้องหาพวกไอ้สัตว์
ด่ามึงไอ้เหี้ยแล้วเหี้ย
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรล่ะเหี้ย
เหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ย
เหี้ย
ไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็เลยบอกแล้วเป็น
เหี้ยอะไรเจ๊นี่มึงหลุดเหี้ยอะไร
อะไร
มั่วจังอ่ะ
เดี๋ยวคนลือกันให้ลืมเหรอว่ามึงไอ้เนี่ยมึงติดหญิง เออเจ๊
ติดจริง
เออก็บอกว่าฟันเหลืองใช่ปะผู้หญิงอะ
โดนแรปทีเดียวเยียบเลยเฮียดูดิเฮียกระจอก
ขายยาอยู่ไอ้ควาย
ยาเฮียอะไรกระจอกเอ้ย
ขายยาอยู่ไอ้เหี้ย
กลับเลเบลตอนไหนจะเอาเงินแดงให้
เดี๋ยว
ไม่หรือยังไม่กลับ
ยังขาย15ถุงอะ
ใครพี่ศักดิ์
เก็บไว้ตู้ตัวเองก่อนก็ได้นะเก็บไว้ตู้ตัวเองก่อนก็ได้นะ
ทำหาเว้นกระไปหน่อยมันอยู่ในเมือง
ตู้ดิไม่มีตู้ใครมีตู้บ้างอะอยู่เลเบล
ในเมืองแล้วมันอยู่ในเมืองแล้ว
ยันรถได้
ได้เหรอ
มึงเอาเหล็กทำไอ้เอาเก็บไว้รถดิเก็บไว้รถก่อนนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายนะเนี่ยไอ้เหี้ย NPC ต่อยกูอีกแล้ว
เหี้ยบอยปากโคตรเหม็นนะเพื่อนเหม็นจริง
ไอ้เพื่อนเฮ้ยไอ้มาดีมัน
เหม็นจริงเหม็นจริง
ขำขำใจเรีย
หายารถนั่งสีอะไรเนื้อขับเอง
เจ็ดเรียกเนื้อว่าเดิร์กเล็กซิ่งเหรอว่าเขาลือนะ
ยาอ๋อยาไม่มีแล้วนะยาหมดแล้วนะ
แต่จอร์จมี
เหลือยาอยู่เนื้อเอาเองเนี่ยเนื้อเอาเอง
เดี๋ยวพี่เอาไปให้เลเวล
เก็บไปดูดเองปะเนี่ยไอ้เนิร์ก
รอที่
มีอยู่ตั้ง7ถุงมั้ง
ดอยนะไอ้นี่ติดดอยของนะ
เฮ้ยกูขายยาไม่ออกเลยไอ้เหี้ยจุกกูมากับตัวอับปีแน่เลยว่ะเพื่อนไอ้เจสว่าปะ
มึงอะตัวอับปีเหี้ยตัว
ปีเหี้ย
เหี้ยเหี้ยอับปีเหี้ยจริงคนโกโลโกโสมาเหี้ยจุกอะ
แกหาความ
ทำบอมได้แล้วมีเอามีออยเหี้ยดาวเหี้ย
ไงเหี้ย
เหี้ย
มึงตายเนี่ยแกก็ไปไกลได้เหี้ย
โคตรเหี้ย
ก็เลยน้องมึงไงเหี้ยคนเยอะเลย
จุกเหี้ย
ไอ้พวกมันอยู่เลเวลคนนึง
มึงก็ไหว้ไปดิเพื่อนมึงก็ไหว้ไปดิมึงก็ลองยืนยกมือไหว้ไปหลายครั้งเพื่อน
กูจะไหว้ด้วยหมัดเนี่ยไอ้สัตว์
มึงอย่าเพิ่งไปต่อยมันมึงขายยาก่อน
จะรีบทำไม
เดี๋ยวมันกระทืบเรา
โอ้ย
ใจร้อนอีกแล้ว
บอกให้ใจเย็นไงเนิร์กมึงอ่ะ
กูบอกให้มึงยกมือไหว้ไงกูบอกให้มึงยกมือไหว้มึงก่อน
เอ้ยเนิร์กใจเย็นดิเนิร์ก
ก่อนสวัสดีน้ำอ่ะ
ดินนะเปียพี่
มึงดูเฮียจุก
ผักอยู่เล
ไอ้เฮียจุกอยู่ทะเลอยู่ทะเลทะเลที่ว่าเจสแล้วแม่งแบบปากเป็นอีกเลเบลอ่ะมึง
กำลังไปกำลังไปผักกำลังไป
เฮียปากโคตรเหม็นได้เฮียปากเหม็นจริงปากเหม็นจริงปากเหม็นอ๋อ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยเอาหน้านะมีคนเอาหน้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาหน้าไอ้คุยเหี้ยไอ้เหี้ยจุกเอาหน้าใหญ่เลยดูดิเหี้ยไอ้คุยเหี้ยเอาหน้าไอ้คุยเอาหน้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอาหน้าไอ้เหี้ยทุเรศควาย
เอาหน้าแล้วเหี้ยเอาหน้าแล้ว
เป็นอะไรวะ
ต้องหลุด
ในวอลทุกคนจะประมาณนี้แหละ
มึงได้รถยัง
I'm sorry.
แจ๊คมึงได้รถยัง
ได้แล้วครับ สีเหลืองมันฟาดไอ้จุก
คุยรวมกันนานนะนรกแต่ละคน
เหมือนรถบีเอ็ก
ปูนไอสัตว์ปูนไอ้เหี้ย
ขออนุญาตนะพี่
พี่จอร์ดพี่มายังพี่
คุกหรอก
คุกแล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่พี่เหรอหน้าเหมือนที่ไหน
ดีไปด้วยดิ
เอาหน้ายับเลยดูเห็นป่ะเจมเห็นป่ะเห็นคนเอาหน้า
ใช่รอ
จริงจริงจริงเอาหน้ายับ
เลยนะมึงไอ้เจ๊ไอ้ตัดงัดแต่ไม้แต่มือนะมึง
ทุเล่เลยเฮียขยะ
เหี้ยทุเล่ไอ้สัตว์ตัว
จริงจริง
เรื่องมาเมื่อ5 นาทีที่แล้วเอาหน้าจับ
แล้วใครเตรียมอาวุธไปแล้วบ้างแล้วเนี่ยมีคนเตรียมอาวุธไปบ้างยังอ่ะ
ผมตีไป15 ทียังไม่ติดเลยครับ
ใช่เหรอมีของตีแค่นั้นเองเหรอ
ไอ้มาดีมันได้
ใช่ครับเงินแดงหมด
มาดีอ่ะ
ใช่มาได้ฉลามแล้ว
ไอ้สัตว์เจ๊ถ้าไม่ใช่กูจะแงะฟันมึงออกมา
มาดีมันบอกพี่
โดนแน่
เหี้ยเหลืองไอ้เหี้ยเหี้ยเหลืองย้ำมึงใหญ่เลยเลยเหี้ยเหลืองย้ำมึงใหญ่เลยเลยเหี้ยเหี้ยเลย
เฮ้ยฟันข้าวโพดจัดฟันข้าวโพดจัดฟันข้าวโพดจัด
ไอ้นี่กูจะบอกอะไรทุกคนคือเหี้ยบอยนั่งยิ้มฟันเหลืองเลยแบบได้เสียงลุงเลย ฟันเหลือง
คือดี
ยิ้มฟันเหลืองจริง
ฟันนี่ไง
จริงจริงเหี้ยนั่งยิ้มแบบ
ผักกันไหนผัก
ยีแหละยีฟันเลยอะ ฮีลูดีครับ
ทำไมไอ้เหี้ยจอนไม่เติมตังค์ไว้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยสุลต่าน
137
เขาเติมพันลูกเองมั้งเขาเติมพันลูกเองมั้งเขาเติมพันลูก
ไป2,500 ลูกครับ
โอ้เศรษฐีเขาเติมแค่25,000เองเหรอ
เอาใจเย็นครับ จะซื้อรถครับใจเย็นครับ
ด้วยพี่
แสนนึงไปเหี้ย
เราจะเอาเต็มทุกคนเลยป่ะยา
ไอ้เหี้ย
จริงจริงจริง
จริงพี่
จริงจริงจริง
พูดอีกก็ถูกอีกครับ
ไอ้เหี้ยเติมไม่ได้ยางลมเลยเหี้ยไม่ได้
จริงจุกลมยังไม่ได้ซื้อเลยจุกลมยังแพงกว่าเลยจุกลมมาจุกลมแพงกว่าเลย25,000
ตัวมีอยู่เนี่ย
ปียาเยอะนายแจ็คพวกกัญชา
จะรอดไม่ได้เพจจัด
เยี่ยเจ๊
เราขายตั้ง
ป่าเนี่ยมึงอ่ะ
525 525
มีใครเอากัญชาเปล่ากูมีเยอะ
เนื้อกระเป๋าไร
แจ็ครถมึงแต่งเต็มยังอ่ะ
ไม่แต่งไม่รู้ยังไม่เช็คกันเลยยังไม่แต่งมั้งผมว่าเบา
อ๋อตำรวจสี่
ๆอะไรเมื่อกี้ยังก้าวอยู่เลยอ่ะ
ดีนะมันไม่ปล้นยากูอ่ะ
ก็อยู่ออกก็ออก
เอาผีออกอ่ะ
เฮียเมื่อกี้ก้าวเลยไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้เหี้ยจุกเขาทำทรงไงไอ้เหี้ยลุงมาทำทรงแอคเงียบไปมึงดูดิไอ้เหี้ยเจ๊ไปดิ ไอ้เหี้ยทุเรศไอ้คุย
ทำไมมีน้อยจังวะ ไปหาอะไรเยอะจังเลยวะ
เหี้ยเหมือนกับป่าไอ้เหี้ยจุกเหมือนกับป่าเลย
ไม่ไรพวกลูกน้องฟาร์มมึงอ่ะอยู่ไหนกันน่ะไอ้สัตว์ฮัลโหล
ฟาร์มเขาน่าจะอยู่อีกบอลลง
บอครับ
วอครับ
พออะไรอ่ะ
ต้องถามเจ๊แฟงครับ
เยอะป่ะเยอะป่ะ
จบ
ตอนนี้ผมเห็นอยู่ประมาณ7 คน 8 คนครับ
เขาฟาร์มอะไรกันอ่ะ
ที่ของเรานะครับฟาร์มงานบนครับลุง
ฟาร์มดำเฮียอะไรสัตว์
ตำรวจไม่ค่อยมี
เหล็กกันอยู่ลุง
เหล็กกูมีเยอะไอ้ยี่มีเถียงเฮียอะไร
ถ้าต้องใช้อะไรอ่ะส่วนใหญ่ต้องใช้อะไรมากกว่าลุงจะได้บอกพวกมัน
มีงานบนกับปล้นบ้านแล้วก็ขายยา
ต้องขึ้นได้ประมาณ 2-3 เล่มนะ ต้องใส่สูตรแล้ว
เห็นเขาเรียกไปลงทะเบียนแก๊ง
ถามมาได้ว่าหนังสือเหรอจะเล่นพวกยูรู้อยู่นะ
ไอ้จุกมาถามว่าไอ้จุกมาถามว่าสองเล่มเหรอลุงสองเล่มนี่คือสมุดหรือเปล่า
โอ้ยจุก
โอ้โหพี่จุกดีนะ
จุกมึงนะ
ไปแล้วจุกเกินไปจุกดีกว่า
มึงน่ายังอยากแตกก็ไอ้จุก
ไอ้สัตว์ที่ไม่พูดในบอกคือรับหลังมึง
ไอ้เหี้ยรับหลังทุกตัวกูบอกเลยว่ารับหลังทุกตัวไอ้เหี้ยบอยตัวดีเลยไอ้เหี้ยบอยตัวดีเลยไอ้เหี้ยบอยอ่ะ
จอร์จมารับหน้าโรงพยาบาลหน่อยดิ
ผมรับได้สองคนต้องให้กลัวไปรับต้องให้กลัวไปรับ
ไปพี่บอยได้ครับได้ครับพี่
เลี้ยงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูถึงบ้านเลยสัตว์
ไม่ผมไม่ได้พูดเลย
มันบอกก็มาดิไม่ได้เกะโอ้โหไอ้จุกแรงไปเพื่อนไอ้จุกแรงไปแรงไปจุกแรงไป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 
ไม่กล้ารับปากโลไม่กล้าหรอก
แรงไปพี่แรงไปแรงไป
โอ้ยแจ็คเนี่ยแจ็คคนเดียว
เอาดูเลยเหี้ยเจ๊ดูเลยมันโอนให้กูเลยเลยดูเลยโยนจัดโคตรโยนอ่ะทุเล่
ไม่ได้โยนกูยังไม่ได้พูดเลย
ไอ้โยนเก่ง
เยี่ยม
เขาด่าเสียจริงไอ้จุกโยนจะไม่ด่าเสียจริงเพื่อนด่าว่าหน้าตามกับพี่โอ้โห
ไอ้ไหวไปไหน
แรงจริงแรงจริงเพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เนิร์กแม่งไม่เบรกเลยเมื่อกี้
ห้าตำรวจห้า
เปิดห้าเนี่ยรีบขายไปเข้าอู่
เฮ้ยคุณดำมันเริ่มมาดักหน้าเลเบลนะมันมาดักหน้าเลเบลนะ
ไอ้จุกลงนี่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 
ครับพี่
ไอ้หนึ่งเอาได้นะหนึ่งเอาได้นะ
มันเป็นผู้ปกครอง
อะไรผมมีเงินแดงรู้แป๊บนึง
มาแล้ว
เดี๋ยวรอให้แจ็คมันตีก่อนพี่
ไม่ผม
ตีมึงตีอาวุธก่อน
ได้พี่
ตัวเหลืองเนี่ย
มาเลยมึงมาเลยมึงมาเลยยืนโง่อยู่นะหน้าเลเบลพี่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่นะ
ใช่พี่ข้างหลังต้องเป็นเดลินี่นะพี่เอ๋
ข้างหลังเป็นโฮเอ็มนะ
ที่ไม่เห็นมานานสนุกมาก
ไอ้เหี้ยศพมั่วไอ้เหี้ยเนี่ยสัตว์
ตอนนี้เหลือ10อ๋อเอาครับเอา
หายไปพักใหญ่
เล่นแอดมินแล้วจะเล่นแอดมินแล้ว
จะเต้นเลขอะไรนะ
วันนี้ไอ้สมมึงตีได้กี่ชุดเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเอาให้มัน
ผมมีเงินแดง
ทีเดียวไปเลยดิ
ผมมีเงินแดง19,000นะพี่
แดงมันหมดพี่
ผมมีเงินแดง19,000
มันไม่มีเลยวันเนี้ย
ผมมีที่ตีละเยี่ยจุกวิ่งเข้ามาดิปัญญาอ่อน
เอาโคเคนป่ะเหลือ
ว่า19,000นี่เราทำอยู่สองคนนะแจ็คพูดจริงนะเว้ยแต่เยี่ยแจ็คนี่ทำตรง
เลข 358
หุบป่าดิไอ้เหี้ยคำสร้อยหุบป่านี่
เอามึงไอ้เหี้ยคำต้อยไอ้เหี้ยมาลัยพรไอ้สัตว์มันเหี้ยอะไร
จุกมึงนี่มึงปากเหม็นนี่กันนะไอ้เหี้ยนี่
เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ห้างมหาเสน่ห์อะมึง
ไอ้แต่ว่าไอ้จุกมันด่าผมเสียจริงเพื่อนไอ้เจสเมื่อกี้มันบอกว่า
ตู่แม่งมาฮุกเครดิตนะเว้ยเพื่อนกูยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าอ่ะไอ้เหี้ยมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
กูยังไม่ได้กินเลยกูเข้ามาเนี่ยกูโดนต้นตีนก่อน
5 นาทีนี่แล้วไอ้เหี้ยพูดไม่หยุดเลย
เหี้ยจูบไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ยถ้าเมื่อวันเอ็มกูไม่โดนแบนกูทำหนัก
มึงเอาหน้าเกิน
ไอ้เหี้ยคนเอาหน้าเลยสัตว์มึงอ่ะ
จริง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 เพื่อนจริง
โอ้ยเหมือนมึงหรอไอ้สัตว์เอาหน้าแหมทำฟอร์มไม่เอาหน้านะไอ้สัตว์
ไอ้ทุเรศเด้ยเหี้ยไอ้ทุเรศ
ไอ้เหี้ยแจ๊มก็ตีติดไอ้สัตว์
ผมตีได้19ทีครับเงินแดงไม่พอ
เหี้ยสมไม่มีเลยเหรอ
พี่มี
เงินแดง
เพชรแดงไหมครับพี่มีเพชรแดงปะ
เงินแดงคือไอ้เจดอม
แล้วไอ้เหี้ย
หายากจริงแจ็คขายเลท25คิดดูดิ
พ่อไง
จริงจริงเสียจริงเพื่อนเมื่อกี้กูได้ยินเลย
สามเองเงินแดงไอ้เพชรแดงกูว่ากูให้ตีไก่เบิดไปเยอะเว้ยกูให้ตีไก่เบิดไปเยอะไอ้เบิดไก่ตีมีเยอะจัดเพชรแดงอ่ะ
เอา3,400เลย
ถ้ากูตายไม่ต้องสนใจนะน้องปล่อยเลย
ไอ้แจ็คอะไรเพื่อนตำรวจมาอีกแล้ว
พี่มันอยู่กระดาษกลางตัวหนึ่งนะ
อยู่กระลากลางตัวหนึ่ง
อยู่เลเวล
ไป
มันขับรถออกไปแล้วครับขับรถออกไปแล้ว
ขับไปไหน
แจ็คพี่เดี๋ยวพี่เอาเงินแดงมาให้
เดี๋ยวแดงไปให้ตำรวจไม่พออีกแล้ว
ใครรับของอีรถเล็กครับ
ผมรับอีเล็กมาตรงบานอ่ะผมไม่รู้ไปไหนนะ
ถ้ามันรู้จักกูก็เฮี้ยอยู่นะเอาจริงอะ
ไหนอะผมไม่เห็นตัว
เสื้อขาวอ่ะ
อ๋อเออเมื่อกี้มันวับไม่มี
ใครออกมาดีใครออก
ใช่ครับ
อะไรวะตำรวจสี่
20 อัน
รู้ขายออกอ่ะ
ไอ้เหี้ยไทยไอ้เหี้ยไทยนี่ทรงแปลกแล้วเอาหน้าอีกแล้วนะมึง
ขายออกจริงมึงพูดที่อะไรเออก็กูขายออก
เอาผมก็จะพูดทำไมอ่ะจะเอาหน้าไหมวะไอ้ไทย
3 1
ดีไง
ทำตัวเหมือนมาดีนะคุณเนี่ยเดี๋ยวไอ้มาดีมันบงการมึง
358 358นี่บอยส่งมึงทุเรศมากเลยมึงรู้ปะ
313ครับ
เขาบอกตัดสายเคเบิลรอหาตังค์ซ่อมรถจ่ายบินอีกแสนล้าน
แป๊บเดียวก็5แล้วมั้งตำรวจอ่ะ
27ทีไม่ติดก็ทีอ่ะ
ผมมีเพชรฟ้าอีกนะครับพี่สมเพชรฟ้าเหลืออยู่30กว่าเม็ดแจ็ค
คันเล็กคันเล็กเลย เอาแดงมาให้ที่เลเวลหน่อยดิ ใครมีเพชรแดงบ้างอ่ะมาเอาเพชรแดง
หมดอะขายไม่ได้แจ็ค
เอาใครมีเงินแดงมาให้ที่เลเวลหน่อย
มีอยู่3-4 พันเอาไปก่อนปะ
เอามาเดี๋ยว
เดี๋ยวกำลังไป
ใครมีเพชรแดงเอาให้พี่ตกเลยดิที่ตู้อะ
มันขายไม่ได้แล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยตำรวจไม่พอ
เอาว่า
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่